ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะออยก็อยู่ที่ตรงบริเวณจุดที่ทางตำรวจนั้นเขาจะจัดการแถลงข่าวนะคะ ซึ่งก็แน่นอนแล้วค่ะว่าการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับที่ทางตำรวจนั้นได้มีการไปบุกจับนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของยานะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะแน่นอนว่าจะไปเกี่ยวกับแพทย์คนดังนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านหลังของออยเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของหลักฐานนะคะ ที่ทางตำรวจนั้นได้ยึดมาจำนวนมากเลยมีมูลค่ามหาศาลเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะก็บรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นยานะคะที่ทางด้านของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ได้ทำการตรวจยึดมาเมื่อวานนี้นะ ซึ่งตรงนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากที่ทางตำรวจค่ะ เขาได้รับแจ้งจากทางอย.นะคะ ว่ามีกลุ่มในการลักลอบนำยาควบคุมแผนปัจจุบันค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มการออกฤทธิ์ประเภทสอง ประเภทสี่ ออกนอกระบบนำไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งยากลุ่มนี้แหละค่ะ มันเป็นยานอนหลับรักษาอาการวิตกกังวล แล้วก็ยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็ได้ทำการสืบสวนเกี่ยวกับในเรื่องของพฤติกรรมบุคคลดังกล่าวนะคะ คุณผู้ชมก็ทราบต่อมานะคะว่าเกี่ยวกับในเรื่องของทางทีมแพทย์นะคะ เป็นคลินิกทางการแพทย์จำนวน สิบเอ็ด คลินิก จากนั้นค่ะ ก็ยาแผนปัจจุบันดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการเก็บรวบรวมแล้วก็ซุกซ่อนในสถานส่วนตัว แล้วก็นำออกไปจำหน่ายให้กับลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นลูกค้าในกลุ่มของวัยรุ่นนำไปใช้ในทางที่ผิด โดยการทำงานเนี่ยมันเป็นการทำงานเป็นแบบขบวนการ ทั้งทีมสั่งยา ทีมเก็บซุกซ่อน ทีมการคอยจัดจำหน่ายให้กับลูกค้า แล้วก็ทำการตรวจสอบ โดยกลุ่มลูกค้าดังกล่าวเนี่ยค่ะ มีเงินหมุนเวียนนะ ในขบวนการนี้เนี่ยมากมายเลยค่ะ คุณผู้ชมกว่าร้อยล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งสามารถที่จะจับกุมนะคะ ผู้ร่วมขบวนการนะคะ คุณผู้ชมได้กว่า ห้า รายเลยทีเดียว แล้วก็ ห้า รายนะคะ หนึ่งในห้ารายเนี่ยก็คือเป็นคุณหมอคนดังนะคะ หรือว่าคุณหมอแอร์ ซึ่งเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าช็อกเลยค่ะ ทำให้หลายๆคนนั้นช็อกว่า เอ๊ะ คุณหมอแอร์เข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้ ทีนี้เขาก็เลยมีการได้ไปสอบถามเกี่ยวกับในเรื่องของทางต้นสังกัดอย่างทางโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวออกไปนั้น ทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงนะคะ เป็นหนังสือชี้แจงออกมา ซึ่งตรงนี้บอกว่าเดี๋ยวจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง อีกครั้งหนึ่งนะว่าเป็นอย่างไรแต่แน่นอนว่ายืนยันว่าตัวของทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคือไม่มีมาตรการ ในการให้สั่งยา บอกว่าทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่าสำหรับในกรณีการสั่งยาออกฤทธิ์แล้วก็ยาเสพติดให้โทษทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยได้มีการควบคุมในการสั่งยาทุกครั้งนะแล้วก็ยืนยันว่าทางโรงพยาบาลนั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพอย่างสูงและจะดำเนินการตามกระบวนการที่โปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมให้ถึงที่สุดรวมถึงก็จะสามารถที่จะตรวจสอบได้แต่สำหรับในกรณีของแพทย์หญิงคนดังกล่าวที่ถูกจับกุมที่อ้าง คลินิกสั่งซื้อยานอนหลับที่มีเงินหมุนเวียนจำนวนมากเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ทางโรงพยาบาลตำรวจเขาก็บอกว่าก็ จะสั่งให้มีการตรวจสอบในเรื่องของข้อเท็จจริงรวมถึงประสานข้อมูลไปยัง คณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออ ยอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบนะคะต่อไป แล้วก็จะดำเนินการแต่งตั้งทางคณะกรรมการขอโทษนะคะพี่คะ อ่ะ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม
เกี่ยวกับทางด้านของทางคณะกรรมการการตรวจสอบวินัยอย่างร้ายแรงแล้วก็พิจารณาให้ออกจากราชการไว้ก่อนอันนี้ก็คือ ในส่วนของทางด้านต้นสังกัดอย่างโรงพยาบาลตำรวจนั้นเขาก็ได้ ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชม
Test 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 ทดสอบทดสอบ Test หนึ่งสองสาม
ไปอยู่หน่อยได้ไหมคะหรือนั่ง อ่ะคุณ
Test หนึ่งสองสาม
อ่าคุณผู้ชมคะก็ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้แล้วค่ะใกล้ที่ทางตำรวจเนี่ยคือเขาจะแถลงข่าวแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวออยจะขออนุญาต อ่านนะคะไล่เรียงข่าวเก่าให้ฟังกันอีกสักครู่หนึ่งนะ
Test หนึ่งสองสาม
สำหรับคุณหมอแอร์นะคะ หนึ่งในบุคคลนะคะที่ทางตำรวจนั้นได้
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านครับเสียงภาพชัดเจนไหมครับ
ควบคุมนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็จับตัวมานะคะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ย ก็ประวัติของคุณหมอแอร์เนี่ยก็ต้องบอกเลยบอกว่าเธอนั้นไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะว่าเธอนั้นจบการศึกษาในระดับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
โรงเรียนนะคะ โรงเรียนชื่อดังนะคะในจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ได้รับปริญญา
ที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ตรีของแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เช้าวันนี้ ผมพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมา
สามปีแล้วก็ต่อทางด้าน
รับชมการแถลงข่าว
จิต
ในเรื่องของ
แพทย์เด็กแล้วก็
ปสจับกุมยกแก๊งขบวนการฉ้อโกงซื้อยาควบคุมจากอย.
วัยรุ่น ที่แพทยศาสตร์
ซึ่งเช้าวันนี้เองนะครับได้รับเกียรติจากท่าน
ศิริราชโรงพยาบาลศิริราชนะคะ สองปีแล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง
พลตำรวจโทสำราญนานมานะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หลังจากที่ประเทศไทยค่ะได้ทำการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
นายกลองตีนะครับณกิจจิตอารีรัตน์นะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็น
ทางด้านของทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะก็
นายที่
ได้ปลดหมอแอร์นะคะออกจากรอง
นักกิจเป็นเจ้าหน้าที่ที่
โฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะทีนี้ค่ะในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นำทีมนะครับของทางกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ เธอนั้นก็กลับมาโด่งดังอีกครั้ง
ไปจับกุม
แล้วก็มีคดีฟ้องร้องกับไฮโซตั้มนะคะ
ในคดีดังกล่าวนี้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เราก็มีการถ่ายทอดสดกันไปนะครับสำหรับเพื่อน
ในฐานหมิ่นประมาทโดยท้ายสุดแล้วค่ะทางคดีเนี่ยก็ได้มีการพิพากษาให้ทั้งคู่เนี่ยต้องโทษ
ที่เข้ามาก็สามารถ เข้าไปย้อนหลังติดตามชมการถ่ายทอดสด
จำคุกสองปีแต่ก็
เมื่อวานนี้ที่
ให้รอลงอาญาจนกระทั่งค่ะ
บริเวณแฟลตตำรวจพหลโยธินซอยหกกันได้
ในวันที่หก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะทางหมอแอร์เนี่ยก็ถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ก็สำหรับเช้าวันนี้เองนะครับจะเป็นการสรุปรวบรวมข้อมูลข่าวสารทั้งหมดแล้วก็
ข้อมูลนะคะในเรื่องของการใช้เวลาราชการนะคะไปปฏิบัติ
แถลงผลการจับกุมในคดีนี้ คดีปสจับกุมยกแก๊งขบวนการฉ้อโกงซื้อยาควบคุมนะ
งานส่วนตัวจากนั้นค่ะ ทางด้านของ
หรืออีกในหนึ่งที่เรียกกันง่ายๆนะครับยาควบคุมธรณี
ทาง พลตำรวจตรีวิทูลนะคะรักษาการนายแพทย์ใหญ่ณขณะนั้นเนี่ยก็ได้มีการลง
ก็คือเป็นยา เอ่อ
นามนะคะคำสั่งให้แต่งตั้งทางคณะกรรมการ
ยาเสียสาวนั่นเองนะครับ ซึ่งมีตัวการหลักๆนะครับโดยรวม
ตรวจสอบเธอ จนกระทั่งในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะหมอแอร์ก็มีประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในขณะนี้เนี่ยมีตัวการหลักๆก็คือ
ในขณะที่เธอนั้นได้ถ่ายภาพตั้งครรภ์บนท้องนะคะ
ที่ สามารถจับกุมได้ก็เป็น หมอของทางเป็นแพทย์
เขียนข้อความว่าแม่ครับผมเกิดที่ไมอามี่ได้ไหมครับ
ของ ทางโรงพยาบาลตำรวจนะ
พร้อมกับเชิญชวนให้ คุณแม่ชาวไทยปรึกษาคลอดลูกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ซึ่งยศขณะนี้เนี่ย พันตำรวจเอกนะครับ แต่ว่าทางหมอแอร์เองเนี่ยก็มี
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เกิดกระแสดราม่าจนตัวเธอนั้นจะต้องลบโพสต์นี้ออกไป
เขาเรียกว่ามีคดี
รวมถึงตัวเธอนั้นก็ได้มีงานแสดงค่ะหลากหลาย
ในเรื่องราวต่างๆทั้ง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีแล้วก็อดีตที่มี
ผ่านหลากหลายช่องเลยนะคะคุณผู้ชมรวมถึงเธอนั้น่ก็ได้เป็นอาจารย์แพทย์พิเศษจาก
คดีในการ เอ อ ฟ้องร้องกันเป็นคดีกับ
สถาบันสุขภาพจิตแล้วก็
ไฮโซท่านหนึ่งนะครับ
แม่
เราสามารถเข้าไปติดตามในค ข่าวข่าวข่าวเจาะลึกทันเหตุการณ์ได้ในรายละเอียดในคดีต่างๆนะครับ
เป็นอาจารย์พิเศษของทาง สุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรุงเทพมหานครรวมถึงเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์
ที่มีลงไว้ให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ แต่ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
แล้วก็สาธารณสุขด้วยค่ะรางวัลที่เธอได้รับเนี่ยมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น
จะเป็นการแถลงการณ์นะครับ เป็นขบวนการฉ้อโกงล่อซื้อยาควบคุมจากอย.
รางวัลของผู้ได้ภาษาไทยดีเด่นรางวัล
ถูกยุตินะครับปสเองจับกุมได้ยกแก๊งนะครับ
นักข่าวอาชญากรรมอวอร์ด สาขาสื่อมวลชนเป็นต้นนะ
ก็สืบเนื่องจากทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้รับการประสานแจ้งจากข้อมูลสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะว่ามีบุคคลลักลอบนำยาควบคุมแผนปัจจุบันซึ่งจัดอยู่ในหมวดวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองและประเภทสี่ นอกระบบ และไปใช้ในทางที่ผิดเป็นกลุ่มยานอนหลับนะครับยารักษาอาการวิตกกังวลและยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท เจ้าหน้าที่ปสเนี่ยก็ได้ทำสืบได้ทำการสืบสวนพฤติกรรมของกลุ่มบุคคลต่างๆ ที่อยู่ในกลุ่มนี้ดังกล่าวพฤติการคือบุคคลกลุ่มบุคคลดังกล่าวเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ สามารถซื้อยาแผนปัจจุบันดังกล่าวได้ จากอย.โดยทำการสั่งซื้อในนามของคลินิกทางการแพทย์จำนวนสิบเอ็ดแห่ง จากนั้นก็นำยาแผนปัจจุบันดังกล่าวเก็บรวบรวมซุกซ่อนไว้ในเคหสถานส่วนตัว เพื่อรอนำออกไปจำหน่ายให้กับลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้ในทางที่ผิดนะ มีการทำการทำงานกันในขบวนการนี้ทั้งทีมสั่งซื้อยา ทีมเก็บรักษาซุกซ่อนและทีมคอยจัดจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้านะครับ จากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มดังกล่าวมีเงินหมุนเวียนจากการนำยาควบคุมแผนปัจจุบันออกไปจำหน่ายนอกระบบเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท คือตัวยาพวกนี้เป็นยาที่ไม่แพงนะแต่ว่าเป็นยาเฉพาะนะครับยาเฉพาะ และแพทย์หญิงคนนี้เนี่ยก็เป็นจิตแพทย์ด้วย
เน็ตมันไม่ค่อยดี
ก็ คนอยู่ในวงการตรงนี้มานานก็เลยรู้ช่องทางนะครับรู้ช่องทางทราบช่องทางว่าจะนำยากันออกมาอย่างไรแล้วก็ได้ทำการสั่งซื้อแล้วก็ จ่ายค่ายาด้วยตนเองด้วยนะครับ ซึ่งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ได้ทำการสืบสวนพฤติการกลุ่มดังกล่าวเรื่อยมาจนสามารถจับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยที่นำยาควบคุมเนี่ยเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองไปจำหน่ายนอกระบบ โดยทำการรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับกลุ่มขบวนการที่เกี่ยวข้องอีกห้ารายต่อศาลอาญา ในข้อหานะครับข้อหาดังนี้นะที่แจ้งข้อหา ร่วมกับจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทที่สอง ฟูไนตราซีแพมนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าเพื่อก่อให้เกิด การแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนสมคบโดยการคำนวณกันตั้งแต่สองท่านขึ้นไปร่วมกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและได้กระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเหตุที่ได้สมคบกันแล้วนี่คือเป็นข้อหานะ ซึ่งในผลการปฏิบัติสามารถจับกุมได้แล้วนะทั้งหมดเจ็ดรายจับกุมตามหมายจับนะครับห้ารายประกอบด้วย พันตำรวจเอกแพทย์หญิงอัญชุลี นายดุริยลักษณ์ นางสาวณัชพัฒน์ นายประกรณ์ และท่านที่ห้าก็คือนายอรชุนนั่นเองขณะนี้นะครับทาง นายกองตรีธนเกียรติจิตอารีรัตน์ก็ได้เดินทางมาถึงพร้อมๆกับทางท่าน
อ่ะ ตอนนี้นะคะ
พลตำรวจโทสำราญนวลมานะครับ
งานแถลงข่าวนะคะก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชม
ที่จะมาเป็นเขาเรียกมาเป็น ทาง ที่จะมาแถลงข่าวในวันนี้นะครับซึ่งสามารถติดตามชมกันต่อไปนะครับผมขออนุญาตตัดภาพไปที่การแถลงข่าวในเรื่องคดีนี้นะครับ
ครับสวัสดี พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้เป็นการแถลงผลการปฏิบัติครับในการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับและกระทรวงสาธารณสุขครับโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามี ผู้ร่วมแถลงผลการปฏิบัตินะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านพลตำรวจโทสันติชัยนิรมัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับท่านพลตำรวจตรีออมสินตารุ่งเรืองรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับท่านพลตำรวจตรีนพสิทธิ์วิทย์ภักดีครับผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่งครับและในส่วนของทางกระทรวงสาธารณสุขครับนำโดย ท่านนายกองตรีกิจจิตอารีรัตน์ครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขครับ นายแพทย์วิทิตสฤษดิ์ดีชัยครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาครับ ทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณครับรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริหารสุขภาพครับ และเภสัชกรฉัตรชัยพานิชสุภสุพรครับผู้อำนวยการกองควบคุมวัตถุเสพติดครับ ก่อนอื่นครับผมขออนุญาต ให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับชมคลิปการปฏิบัติงานกันก่อนครับเรียนเชิญครับ
หมอหมอแอร์
คุณหมอแอร์หรือเปล่า
ใช่ไหม
คุณหมอแอร์
แม่บ้านใช่ไหม คุณหมออยู่ไหม
คุณหมออยู่ไหมคะ
เช็คคุณหมอหน่อยนะนะเดี๋ยวพี่ยืนล็อกไปด้วย
เลขที่เอ่อสามสี่เก้าทับสองห้าหกสองที่ตั้งอยู่สองห้าหกสองค่ะคุณคุณหมอคนนี้ค่ะ อภิสิทธิ์ศิริวงศ์ไพศาลนะคะเรียกจับไปตามสิทธิ์นี้นะคะในข้อหาสมคบกันโดยกระบวนการตั้งแต่สองสิบขึ้นไปเพื่อกระทำผิดเอ่อร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและได้แก่การทำความผิดและการกำหนดยาเสพติดให้โทษขั้นสองสิบหกและร่วมกันจำหน่ายไปต่างประเทศวัตถุอันเป็นที่ อันนี้คุณหมอตรวจ คุณหมอเขาเป็นถูกต้องนะคะเป็นคุณหมอนะคะ
ครับ นะนั่นก็คือคลิปในส่วนการปฏิบัติงานในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาครับแถลงการปฏิบัติในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับท่านผบตรนะครับท่านพลตำรวจโทศิระวรเวชได้ มอบหมายให้ผมมา แถลงผลการจับกุมนะครับในคดีนี้นะครับก็ ต้องเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนี้ครับ ทางท่านผบตรนะครับได้รับการประสานงานนะครับจาก ทางอย.นะครับเมื่อประมาณเดือนกันยาปีหกเจ็ดนะครับว่าพบ การสั่งซื้อนะครับวัตถุออกฤทธิ์ต่างๆประเภทสองนะครับที่ผิดปกติโดยอย.ได้แจ้ง ทางท่านผบตรแล้วก็มอบหมายให้ ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดดำเนินการสืบสวน ปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับก็ อย่างที่ปรากฏตามที่พี่น้องสื่อมวลชนทราบแล้วก็ลงพื้นที่ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็ ในเบื้องต้น ก็สามารถ จับกุม ผู้ต้องหานะครับได้ทั้งหมด ตามหมายจับเนี่ยห้าคนนะครับ ก็ รายชื่อก็ที่พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับทั้งห้าคนนะครับ แล้วก็จับกุมในที่เกิดเหตุได้อีกสองคน ครับรวมทั้งหมดหกคน พร้อม ของกลางเป็นวัตถุออกฤทธิ์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเมตรนะครับ ก็ในเครือข่ายดังกล่าวนี้ก็ เป็นที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้ร่วมกับทางอย.นะครับก็สืบสวนกันมาตลอดนะครับจนสามารถจับกุมได้ ในเบื้องต้นนี้เดี๋ยวผมให้ทาง ท่านผบสหนึ่งนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับนำเรียนในรายละเอียดแล้วก็ ข้อซักถามที่เมื่อกี้ของพี่น้องสื่อมวลชนก็สงสัย ก็ท่านผบตรก็เน้นย้ำมา มาที่ผมครับว่าเรื่องดังกล่าวได้ท่านได้สั่งให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสืบสวนมานานละนะครับแล้วก็ค่อยๆแกะรอยมาเรื่อย นะครับในส่วนของ ที่ข้าราชการตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับท่านก็ได้สั่งการนะครับในส่วนของเรื่อง วินัยกฎหมายนะครับให้เป็นไปโดยเคร่งครัดนะครับโดยท่านผบตรได้สั่งการไปที่ โรงพยาบาลตำรวจให้ดำเนินการทาง ทางวินัยแล้วก็เรื่องอาญาให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ในรายละเอียดเดี๋ยวผมให้ทาง รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนทราบในเบื้องต้นครับ
กราบเรียนท่านผู้ช่วยผบตรครับท่านผู้ช่วยผบตรครับจากสำนักสำนัก ท่านครับ
มัน
ก็กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับก็ได้รับการประสานก็ได้รับการร้องทุกข์จากอย.โรงพยาบาลอยุธยานะครับในเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการกระทำความผิดของ ผู้กระทำความผิดในในกลุ่มนี้ซึ่งท่านก็ รายชื่อกันอยู่แล้วนะครับซึ่งทางที่ท่านผู้ช่วยบอกก็มีออกหมายจับห้ารายนะครับแล้วก็มีจับกุม ณที่เกิดเหตุซึ่งเราเพิ่งรวบรวมอย่างที่บอกมีประสานสองรายเป็นการจับโดยอาจจะมีซึ่งหน้านะครับ ก็ปริมาณยาก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเมตรนะครับในรายละเอียดเนี่ยผมจะพูดในภาพกว้างนะครับว่า ตั้งแต่เราได้รับคำร้องทุกข์จากอย.ประมาณเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐาน มาโดยละเอียดนะครับเกี่ยวกับพฤติการในการกระทำความผิดนะครับ การดำเนินการเกี่ยวกับ ทางการเงินของกลุ่มนี้นะครับพฤติการเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่การสั่งซื้อนะครับการนำ ให้นายทุนไปจำหน่าย แล้วก็การไปขายผู้ค้ารายย่อยนะครับเราทำ ดำเนินการสืบสวนเห็น ภาพการกระทำความผิดของกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ นะครับและไล่เส้นทางการเงินตั้งแต่ ล่างขึ้นบนนะครับแล้วก็จากบนลงล่างเนี่ยสามารถสอดคล้องกันนะครับพยานหลักฐานที่ได้ในคดีนี้ก็ ชัดเจนนะครับจนกระทั่ง ได้ขอขอขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับแล้วก็ดำเนินการจับกุมนะครับซึ่งอย่างที่ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านได้ทราบว่า มีหนึ่งในผู้ต้องหา ใน กระบวนการนี้เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ในคดีนี้เนี่ยทางท่านผบตรก็ได้รับทราบ มานะครับท่านได้เน้นย้ำเลยนะครับว่า หากมีข้าราชการตำรวจ เข้าไปมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด ให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดและเฉียบขาดตาม ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็เป็น หนึ่งในนโยบายของท่านผบตรใช่ไหมครับหนึ่งในนโยบายสิบห้าข้อหลักของท่านผบตรแล้วนะครับว่าใครทำผิดก็ต้องได้รับโทษนะครับ ซึ่งขอให้สื่อมวลชนมั่นใจครับว่าไม่ว่าผู้ต้องหาจะเป็นใคร จะเป็นข้าราชการหรืออะไรยังไงเราดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับส่วนในในรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินการตั้งแต่ต้นมาก็เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางผู้ผู้การ ปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง นำเรียนท่านสื่อมวลชน นะครับขออนุญาตท่านผู้บัญชาการครับ
ครับเรียน ผู้บัญชาครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีครับ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมขอเรียนในส่วนของเรื่องการปฏิบัตินะครับซึ่งทางปสเองนะครับก็ได้รับข้อมูลจากอย.นะครับแล้วก็เริ่มจากตรงจุดที่คลินิกต่างๆนะครับที่ได้รับอนุญาตในการรับยานะครับจากจากทางอย.นะครับก็ปรากฏว่านะครับทางอย.เนี่ยข้อสงสัยว่าอาจจะนำเอายาประเภท ควบคุมฤทธิ์ประเภทสองเนี่ยนะครับ พี ซี เนี่ยนำออกนอกระบบนะครับทางตำรวจยาเสพติดเองเนี่ยก็ได้ไปเฝ้านะครับจนกระทั่งทราบนะครับเส้นทางว่ามีการนำเอายาออกนอกระบบจริงๆนะครับไป ไว้ที่ ที่พักของทางราชการในพื้นที่ของเขตพญาไทนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีคนหนึ่งคอยเฝ้านะครับเฝ้าอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นพี่น้องของคุณหมอนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับคนที่อยู่ที่ที่จุดนี้จะมีหน้าที่ในการเฝ้าแล้วก็มีการนำส่งนะครับไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดในพื้นที่ เป็นอพาร์ตเมนต์ในพื้นที่วังทองหลางนะครับซึ่ง ผู้ต้องหาที่สามและสี่นะครับเป็นเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับซึ่งก็มีหน้าที่นะครับในการ ในการเก็บรักษาแล้วก็จำหน่าย